เรียนเพื่อนๆที่รัก พฤศจิกายน เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง และยังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกพุทราน้ำตาลกรวดอีกด้วยพุทราน้ำตาลกรวด หรือที่รู้จักกันในชื่อพุทราฤดูหนาวผลใหญ่มีชื่อเสียงในเรื่องรสชาติหวานที่เป็นเอกลักษณ์และเนื้อกรอบลองนึกภาพในวันที่หนาวเย็นของฤดูหนาว ได้กัดพุทราน้ำตาลกรวดสักคำความหวานจะกระจายไปทั่วหัวใจความรู้สึกพึงพอใจเช่นนั้นไม่มีอะไรเปรียบได้ ผลของพุทราน้ำตาลกรวดไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่แต่ยังมีเนื้อหนาและเมล็ดเล็กทานแล้วแทบไม่มีเศษเหลือความหวานของมันสูงมากเพียงแค่กัดเบาๆก็เหมือนได้ดื่มน้ำผึ้งหวานๆเหมาะมากสำหรับผู้หญิงและเด็กๆในบ้านไม่ว่าจะขนาดไหนพุทราน้ำตาลกรวดก็จะดึงดูดใจด้วยความหวานที่เป็นเอกลักษณ์เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดในสวนผลไม้ของครอบครัวคุณ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกพุทราน้ำตาลกรวดหากพลาด2 เดือนนี้ก็ต้องรออีก1 ปีต้นกล้าพุทราน้ำตาลกรวดสามารถปลูกได้ทั้งในกระถางและในดิน ไม่ว่าจะภาคเหนือหรือใต้ทนต่อความหนาวและความร้อน และยังทนแล้งอีกด้วยเปลือกผลบางแต่เนื้อหนามีน้ำมากแทบไม่มีรสเปรี้ยวเหมาะกับสภาพอากาศหลายประเภท การปลูกพุทราน้ำตาลกรวดนั้นง่ายมากเพียงแค่ปลูกไว้ในสวนเล็กๆ หรือในกระถางรดน้ำทุกวันพุทราน้ำตาลกรวดจะออกผลเร็วและให้ผลผลิตสูง ปลูกในปีนี้ก็จะได้ผลในปีนี้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ผลจะสุกเต็มต้นดูน่ากินมาก เพื่อนๆที่มีสวนอยู่ที่บ้านรีบลงมือปลูกพุทราน้ำตาลกรวดเพื่อความหวานของครอบครัวกันเถิด